ด้วยแรงศรัทธาลูกนั้นด้นมาหลายร้อยกิโล ปักหมุดที่วัดตะโกอยุธยาอำเภอภาชี ดังกำคำของลูกมากราบขอพึ่งบารมี ขอพรพ่อรวยช่วยที ให้ลูกคนนี้รุ่งเรืองเฟื่องฟู ช่วยดลบันดาลการงานการงานให้มีเข้ามา แฟนเพลงอย่าได้หายหน้า เงินตราหลั่งไหลพรั่งพรู เส้นทางสายลำที่ลูกนั้นทำดิ้นรนต่อสู้ อยากให้พ่อรวยรับรู้ ช่วยอุ้มชูลูกนี้ตลอดกาล หลวงพ่อเจ้าคะ ลูกมากราบไหว้ขอพร ได้ยินเสียงนกน้อยอ้อนวอน อุปสรรคให้ลูกพ้นผ่าน ให้ดังให้เด่นเป็นดาวส่งเสียงขับขาน การเงินหรือว่าการงานให้ลูกนั้นได้ดังใจหวัง เพียงท่องคาถาสัมพุทธิตาพอรวยทุกวัน อุปสรรคให้ลูกพ้นผ่าน ให้ลูกนั้นเห็นทางสว่าง แสดงที่ไหนผู้คนหลั่งไหลมาเชียร์ทุกครั้ง โปรดเมตตาให้ลูกสมหวัง สำเร็จทุกครั้งดังที่ขอพร ด้วยแรงศรัทธาลูกเดินด้นมาหลายร้อยกิโล ปักหมุดที่วัดตะโกอยุธยาอำเภอภาชี ดังกำคำของลูกมากราบขอพึ่งบารมี ขอพรพ่อรวยช่วยที ให้ลูกคนนี้รุ่งเรืองเฟื่องฟู ช่วยดลบั บันดาลการเงินการงานให้มีเข้ามา แฟนเพลงอย่าได้หายหน้า เงินตราหลั่งไหลพรั่งพรู เส้นทางสายลำที่ลูกนั้นทำดิ้นรนต่อสู้ อยากให้พ่อรวยรับรู้ ช่วยอุ้มชูลูกนี้ตลอดกาล หลวงพ่อเจ้าคะ ลูกมากราบไหว้ขอพร ได้ยินเสียงนกน้อยอ้อนวอน อุปสรรคให้ลูกพ้นผ่าน ให้ดังให้เด่นเป็นดาวส่งเสียงขับขาน การเงินหรือว่าการงาน ให้ลูกนั้นได้ดังใจหวัง เพียงท่องคาถาสัมพุทธิตาพอรวยทุกวัน อุปสรรคให้ลูกพ้นผ่าน ให้ลูกนั้นเห็นทางสว่าง แสดงที่ไหนผู้คนหลั่งไหลมาเชียร์ทุกครั้ง โปรดเมตตาให้ลูกสมหวัง สำเร็จทุกครั้งดังที่ขอพร หลวงพ่อเจ้าคะ ลูกมากราบไหว้ ขอพร ได้ยินเสียงนกน้อยอ้อนวอน อุปสรรคให้ลูกพ้นผ่าน ให้ดังให้เด่นเป็นดาวส่งเสียงขับขาน การเงินหรือว่าการงาน ให้ลูกนั้นได้ดังใจหวัง เพียงท่องคาถาสัมพุทธิตาพอรวยทุกวัน อุปสรรคให้ลูกพ้นผ่าน ให้ลูกนั้นเห็นทางสว่าง แสดงที่ไหนผู้คนหลั่งไหลมาเชียร์ทุกครั้ง โปรดเมตตาให้ลูกสมหวัง สำเร็จทุกครั้งดังที่ขอพร โปรด เมตตาให้ลูกสมหวัง รวยแบบปังปัง ดังที่ขอพร